วันนี้เรามาทำสบู่ดอกอัญชันใช้กันนะคะ เพื่อผิวที่กระจ่างใสไร้ริ้วรอยค่ะ และก็เสริมสร้างคอลลาเจน เพราะว่าดอกอัญชันมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่จำนวนมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันค่ะ ก่อนเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องภูพิกเมืองละปูนนะคะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่องภูพิกลาปูนด้วยเจ้า
สวัสดีค่ะภูพิกเมืองละปูนค่ะ วันนี้เราจะมาทำสบู่อัญชันใช้กันนะคะ ดอกอัญชันเราเก็บมาจากริมรั้วนะคะ เดี๋ยวเราจะล้างฝุ่นก่อนค่ะ อัญชันนะคะเราจะใช้แต่กลีบดอกค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเด็ดขั้วออกนะคะ แล้วก็ทำการล้างค่ะ จะใช้อยู่ประมาณ 5-10 ดอกเล็กๆนี้นะคะ ดอกอัญชันมีประโยชน์อย่างมากอย่างที่เรารู้กันนะคะ ไม่ว่าจะนำไปทำเป็นอาหารหวานคาวก็มีประโยชน์นะคะ ทางด้านผิวพรรณนะคะ ดอกอัญชันมีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็อุดมไปด้วยวิตามินนะคะ อย่างเช่นวิตามิน A วิตามิน E วิตามิน C นะคะ ก็จะทำให้ผิวกระจ่างใสดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอค่ะ ลดการสร้างเม็ดสีผิวจึงช่วยลดกระฝ้าจุดด่างดำได้ดีอีกด้วยนะคะ เมื่อล้างดอกอัญชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะคั้นเอาแต่น้ำดอกอัญชันค่ะ คั้นเอาแต่น้ำสีม่วงๆของเขานะคะ เพราะฉะนั้นจะใช้วิธีปั่นหรือว่าบดก็ได้นะคะ จะใช้โครกตำก็ได้นะคะ วันนี้เราจะใช้แต่ช้อนค่ะ ใช้ช้อนมาบี้ๆนะคะ วันนี้เราจะทำสบู่ไม่เยอะนะคะ เราก็จะใช้ประมาณสัก1ช้อนชาค่ะ เห็นไหมคะว่าแค่เราใช้ช้อนบี้ๆก็มีน้ำออกมาประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะบี้ต่อค่ะให้ได้ประมาณสัก1ช้อนค่ะ น้ำอัญชันเริ่มได้เยอะแล้วนะคะ จะใช้ประมาณ1ช้อนชาค่ะ ประมาณนี้ก็เริ่มได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็พักไว้ค่ะ แล้วเราไปดูในส่วนของเบสกันบ้างนะคะ กลีเซอรีนนะคะ วันนี้เราใช้แบบใสค่ะ เดี๋ยวเราจะละลายเบสโดยการตุ๋นกันก่อนนะคะ ก็นำมาตั้งหม้อแบบนี้นะคะ ใช้หม้อซ้อนกันแล้วก็เปิดไฟค่ะ น้ำอัญชันนะคะ เราไปกรองมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้อยู่1ช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำผึ้งลงไปค่ะ เติมน้ำผึ้งอีก1ช้อนชานะคะ เพื่อเพิ่มมอยเจอไรเซอร์ให้กับผิวค่ะ เพราะว่าน้ำผึ้งนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ช่วยฟื้นฟูผิวนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวลดการอักเสบ ลดสิว ฝ้ากระ และก็จุดด่างดำได้ด้วยนะคะ เบสละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ยกลงค่ะ แล้วก็ทิ้งให้เขาเย็นตัวลงให้เหลืออุณหภูมิประมาณสัก 50-60 องศานะคะ จากนั้นค่ะเราก็ค่อยๆเติมสมุนไพรของเราลงไปเลยนะคะ น้ำดอกอัญชันที่เราเตรียมไว้ค่ะ ลองเติมเข้าไปนิดหน่อยนะคะ สีเริ่มสวยเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าเวลาเติมเข้าไปสีเขาก็จะสวยขึ้นมาเลยค่ะ เป็นสีม่วงครามนะคะ เติมลงไปให้หมดเลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้ส่วนผสมของเราค่ะ แล้วก็คนนะคะ เราจะเติมวิตามินซีให้กับผิวนะคะ โดยการเพิ่มน้ำมะนาวลงไปเล็กน้อยค่ะ บีบลงไปแค่นี้เองนะคะ ไม่เยอะค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีนะคะ จากนั้นเราก็ลงพิมพ์ที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ เมื่อนำส่วนผสมลงพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอให้เซตตัวค่ะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีได้นะคะ หรือจนกว่าเขาจะเซตตัวค่ะ สบู่เซตตัวดีแล้วนะคะ ฟองสบู่แบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถใช้แอลกอฮอล์พ่นตอนที่เรานำลงพิมพ์นะคะ เพื่อฆ่าฟองได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะออกจากพิมพ์นะคะ หลังจากที่เราแกะเสร็จแล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ เพื่อผิวที่กระจ่างใสกับสบู่อัญชันทำได้ง่าย ๆนะคะ ปลอดภัยไร้สารพิษอีกด้วยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละอาลำพูนนะเจ้า